ขึ้นเตือนตลอดทุกครั้งเลย <laughs> ไม่สามารถบันทึกเสียงได้กับระดับเสียงสูงเกินไปนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็เป็นยามเช้านะครับคือหมายถึงจังหวะที่ผมเล่นเนี่ยตอนนี้มันเช้าอยู่นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปจะไปเสร็จตอนไหนแล้วก็มาเลยกับ championlegue อีกแล้วครับช่วงระยะเวลา 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านั่นเอง มาดูว่าผมจะพ่ายแพ้อีกหรือไม่นะฮะสำหรับด่านในวันนี้ นี่เป็นสิทธิพิเศษในรอบนี้นะครับผมแล้วราคาป้องกันตั๋วลำดับ 100% แล้วราคาตั๋วทอง championlegue 60% โอเค map วันนี้เป็น map สมแผนที่สมรภูมิรบนะครับ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวละครไปตามสถานการณ์ด้วยแผนที่สมรภูมิรบนั้นเราจะเน้นยิงกันโป้งปก แต่ทีนี้หลายคนนะครับก็คงจะใช้ตัวนี้กันแต่ว่าทีนี้ผม ไม่ได้อัปเกรดทิ้งเอาไว้นะก็เลยต้องขอเปลี่ยนตัวละกันเนาะ รอบนี้ตัวที่ผมจะใช้ก็ขอเป็นเลขายุนอาละกัน โอเคเนื่องจากที่ใช้เลขายุนอานั้นก็เพราะว่าเลขายุนอาสามารถที่จะทอย double ได้รัวๆเลยครับ แล้วพอทอย double ได้ครบ3ครั้งขึ้นมาแล้วก็เลขายุนอาทำการบินไปยังเครื่องบินทันทีเลย เราใช้ combo กับอันนี้นะครับตั๋วทองด่วนพิเศษนะผมซึ่งถ้าเกิดเราบินไปที่เที่ยวรอบโลกเนี่ยเรามีโอกาส 35% ที่เราจะสามารถบินต่อได้ทันทีเลยนะฮะ โอเค รอบนี้จะได้ดู ชนะแบบล้มละลายแล้วนะ สุ่มก่อนโอเคมาต่อ วันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะใช่ไหมวันนี้วันที่4นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
วันที่10 เดือน 4 โอเค
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋า
อ้อแอ เช็ค status ดิเราได้โยนก่อนขอโยนก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
สำหรับ map นี้นะฮะผมก็จะเน้นไปจุดที่เป็น4มุมครับที่ถ้าเกิดเราไปยึดปุ๊บเราจะสามารถสร้างป้อมปราการได้ฉะนั้นเราจะทอย12แต่เริ่มเลย ปึ๊บ นั่นไง
10
ทอย12แต่เริ
ตาฉันแล้ว
่ม ตรงนี้ขอเอาเกาะก่อนละกัน คือคริสตัลพิทักษ์ภัย
8
แม่นมาก
เสี่ยงดวง
โอเคไม่เป็นไร โอ้โห นี่รู้สึกว่าจอเกาะแต่แรกเลยนะ
เสี่ยงดวง
โอเคไปสมรภูมิซะ
ตาฉันแล้ว
รีบยึดคริสตัลพิทักษ์ภัยก่อนเลยเรา บาปเรียบร้อย1เหลืออีก3เท่านั้นนะ โยนสิ เช็คระหว่างรอ 30,000นี่งอ โอ้ ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ
Double 10
อ้าวเหมือนโยนออโต้นะ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ในกรณีนี้เราจะโยน9กับ10นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้คู่คี่เนี้ยมันมีโอกาสไปที่7 9 11ไง แต่ถ้าเกิดเราโยน9กับ10เนี่ยเรามีโอกาสได้ไปสนามบินแล้วก็คิดตันด้วย นี่ไงเห็นไหม โอเคได้บินทันทีเอาลงเลย เปิด เรียบร้อย ฝั่งนู้นไม่คิดทำอะไรเลยเหรอ
7ตาฉันแล้ว
สำหรับจังหวะนี้นะฮะ ผมก็จะใช้คู่คี่โยน7ไม่ก็9นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้9เราก็สร้างแลนด์มาร์กได้ โยน7เราก็ได้ยึดคิดตันต่อ เราจะพยายามโยน7นะ ปึ๊บ เนี่ย โอ้โห เป๊ะ
7
เรียบร้อย ช้าๆ Tourism Victory
Double 8
โยน double อีก โอ้โห
Double 8
เกือบแล้ว
เสี่ยงดวง
<laughs> ไม่เขาโซยจริงเนี่ยเกิดมาเพื่อแพ้เลยหรือเปล่าสำหรับแมตช์นี้
ตาฉันแล้ว
อันนี้เราโยน9กับ11อะไรก็ได้ เอ้ย ต้องโยน9เท่านั้น เพราะว่าเรา ใช้บินไปแล้ว
9
โอเค ชนะแล้ว สำหรับยามเช้ามันจะได้แต้มค่อนข้างน้อยพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหม ได้แค่ได้ตังค์ 20,000 แล้วแต้มเอง 18,000 เอง แต่ถ้าเราเล่นในช่วงกลางคืนนะครับ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม มันจะได้คะแนนเยอะกว่า เพราะว่ามันคูณถึง 200% เลยอะ คือเยอะมากๆ ปกติต้องได้ประมาณ 30,000 แล้วเมื่อกี้ ไม่สิ อันนี้แหละปกติแล้ว พิเศษหน่อยก็คือ 30,000 นั่นแหละครับ โอเคมาลุ้นต่อนี่แหละ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
โอ้โห
ทอยลูกเต๋าเลย
โหดสัส
ตาฉันแล้ว
คือว่าคนที่เล่นโหมด champion ลีกนะครับผม มันจะบอกสถิติเอาไว้ด้วย
Double 12
แบบว่าของผมเนี่ยเห็นไหมฮะ ข้างๆชื่อทีมทศกัณฐ์เนี่ย มันจะมีเลข10อยู่ เป็นดาว10 ก็คือเราเคยเล่นชนะสูงสุดทั้งหมด10เกม แต่สำหรับตัวละครที่เราเจอเนี่ย ไอ้ผู้กองเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มันเป็นดาว20เลยอ่ะ คือ จะไปสู้ไงไหววะเนี่ย ของก็โหโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สมกับเป็นดาว20จริงๆ ชนะสูงสุด21เกม ของผมชนะสูงสุดแค่10เกมเองอ่ะ เขาเล่นยังไงชนะได้ตั้ง20ต่อเกมมันน่ะ
ตาฉันแล้ว
โยน6กับ7 6 โอเค เป๊ะเป๊ะ เนื่องจากว่าไอ ตัวละครพวกนี้เราจะยิงสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าดูเลือดมันก็เยอะ 4,700 อะตอนแรกมันมีอยู่ 5,200 เลยนะป่ะ ดูว่ามีประมาณ 5,000 กว่า เราจะไปยิงสู้กับมันนี่แบบเป็นไปไม่ได้ เราก็เลยต้องเอาชนะเกาะให้ได้ ต้องพยายามให้ไวที่สุด โดนแล้วเปี้ย
ตาฉันแล้ว
โดน7ปั๊บ เย่โหหมวกกันน็อกนี่โหดจริงๆติดยังบ่อย โอเค โอ้ย เกือบแล้ว ค่อยๆค่อยๆ 9ฮึบ เย่ มาเลยก่อนเดียวเท่านั้น โอ้โห บอกตรงๆครับชิบหายแล้ว เนื่องจากว่าเราจะยิงสู้กับมันไม่ได้นะเราจะเน้นเอาชนะเกาะมันให้ได้แล้วกันเอ้ยชนะแบบยึดเมืองอะไรอย่างนี้
ตาฉันแล้ว
ฮึบจึ๊กเย่
2
นี่เราจะไม่สร้างเต็มนะครับเพราะว่าเราจะโยนไปที่เครื่องบินต่อฮึบเย่ติดว่า
3
บินทันทีได้ไหมบินทันทีเย่โอ้โหแม่เจ้าชนะ ทำได้ไงอ่ะ สุดยอด นี่แหละครับเพราะว่าคนมันจะประมาณว่าเนื่องจากว่าเป็นแบบเครื่องบินนี่แหละคนก็เลยจะเอาตัวสายยิงมาโดยเฉพาะเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่มีตัวสายยิงอะเนาะผมก็เลยต้องชนะแบบนี้ให้ได้เท่านั้น โอเคมาเลยต่ออีกสักเกมแล้วกันเนาะ ตึ๊ด โหเมื่อกี้แบบชนะ20เกมอะผมเพิ่งเคยเจอนะรู้สึกว่าเยอะที่สุดที่เคยเจอแล้ว แต่ดันดวงไม่ดีไงเจอผมคอมโบยังต่อเนื่องไป